สวัสดีครับร้าน เอ็น ดี นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อจอไปแล้วอาการเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนสีมันกลับกันนะครับผมสีมันเอาไปแบบนี้นะกันอ่า ให้ไปบางทีเราติดตั้งไฟมันเดินเข้าระบบแล้วแล้วเราไปใส่หน้ากากกับมือไปจอสัมผัสไปโดนนะครับผมก็วิธีแก้ก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตั้งค่าพวก เข้ามาที่ตั้งค่าแป๊บนึงครับการแสดงผล ความแม่นยำอันนี้นะครับผมการเข้าถึงนะครับ กดเลยครับผม ที่การเข้าถึงแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย ก็จะมีการการกลับสีตัวนี้นะครับให้ให้กดปิดนะครับ ปิดให้เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วก็กลับมาด้านหน้าสีก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้ปกติโอเคครับผม ส่วนการตั้งภาษาของตัวจอตัวนี้นะครับเข้าที่ตั้งค่าครับแล้วก็มาที่อันระบบอันตัวนี้ครับอันรูปเขียวๆสัญลักษณ์เขียวๆนะครับสมมติถ้าของเราเป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็อ่านไม่ออกก็ดูสัญลักษณ์สีเขียว ด้านล่างสุดแล้วก็ มาที่ภาษาด้านบน ภาษาเสร็จแล้วเราก็มากดที่ภาษาอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ไปกดเพิ่มภาษานะครับ เพิ่มภาษา รอสักพักนะครับอันนี้แล้วก็เลื่อนมาหาภาษาไทยนะครับ อ่าทีนี้ผมเพิ่มไปแล้วเนี่ยว่าเนี่ย ก็มาหาภาษาภาษาไทยอย่างนี้มันจะอยู่อันดับสองครับถ้ามันภาษาไทยอยู่อันดับสองเรากดค้างนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นมาให้อยู่อันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ของผมมันภาษาอังกฤษอยู่อันดับ ที่สองแต่เมื่อกี้ก็แบบนี้นะครับภาษาไทยกดค้างนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นให้เป็นอยู่อันดับหนึ่ง จอก็จะเปลี่ยนแล้วครับผมแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเวลาเวลาวันที่ให้เป็น บวกเจ็ดนะครับเขตก็จะเป็นอินโดจีน บวกเจ็ดตัวนี้นะครับโอเค เรียบร้อย ใช้งานได้เลยครับ